สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ NAE THACHAKORN คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีตรวจสอบรหัสผ่านที่ถูกบุกรุก รหัสผ่านที่ใช้ซ้ำกัน และรหัสผ่านที่ไม่รัดกุม เราจะมาทำการตรวจสอบว่ารหัสผ่านสำหรับเข้าใช้งานแอปต่างๆ รวมถึงเว็บไซต์ต่างๆของผมนั้น ตอนนี้มีความปลอดภัยหรือไม่ มีบุคคลอื่นพยายามบุกรุกหรือแฮ็กรหัสผ่านหรือไม่ มีการตั้งชื่อรหัสผ่านที่ใช้งานซ้ำกันหรือไม่ รวมถึงมีรหัสผ่านใดบ้าง ที่ตั้งชื่อแบบคนอื่นคาดเดาได้ง่าย ไม่รัดกุม ซึ่งวิธีตรวจสอบรหัสผ่านทั้งหมดที่ผมได้กล่าวมานี้ คุณผู้ชมสามารถทำตามผม แล้วนำไปตรวจสอบรหัสผ่านบนมือถือของคุณผู้ชมได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำการตรวจสอบรหัสผ่านนั้น ผมจะต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่า คุณผู้ชมจะต้องทำการบันทึกรหัสผ่านไว้ใน Google ก่อนนะครับ ถ้าเราไม่มีการบันทึกรหัสผ่านไว้ใน Google ทาง Google ก็จะไม่สามารถที่จะทำการตรวจสอบรหัสผ่านของเราได้นั่นเองนะครับ โอเค อันดับแรกเลยเข้าไปที่การตั้งค่าครับปึ๊บ หลังจากนั้นเลื่อนหาคำว่า Google นี่ครับคำว่า Google เราก็แตะเข้าไปปึ๊บ และนี่ก็คือบัญชี Google ของเรานั่นเองนะครับ ในกรณีที่คุณผู้ชมมีบัญชี Google แค่บัญชีเดียว ก็สามารถที่จะเข้าไปทำการตรวจสอบรหัสผ่านได้เลยนะฮะ โดยการแตะไปที่จัดการบัญชี Google ตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีหลายบัญชีนะครับ ในกรณีของผมนั้นมีหลายบัญชี สมมติว่าบัญชีนี้ผมไม่ต้องการทำการตรวจสอบนะครับ ผมต้องการที่จะตรวจสอบในบัญชีอื่น ผมก็แตะไปที่ตรงนี้ฮะ สัญลักษณ์รูปอักษรชี้ด้านขวาเล็กๆตรงนี้ปุ๊บ ก็จะมันมีบัญชี Google ของผมมากมายเลยนะครับ ยกตัวอย่างเดี๋ยวผมจะเลือกบัญชี Google ที่ผมจะทำการตรวจสอบรหัสผ่าน ก็คืออันนี้นั่นเอง ผมก็แตะเข้าไปที่บัญชีที่ผมต้องการตรวจสอบครับปึ๊บ มันก็จะเด้งมาหน้าเดิมนะครับ มาทดแทนบัญชีเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะครับนะฮะก็คือบัญชีชื่อTHACHAKORNโชติละไมนี่นะครับ โอเค ผมต้องการใช้บัญชีนี้เพื่อการตรวจสอบรหัสผ่าน ผมก็จะแตะไปที่จัดการบัญชี Google ตรงนี้ปึ๊บ หลังจากนั้นให้มาแตะคำว่าหน้าแรกตรงนี้ แตะเข้าไปปึ๊บ แตะเสร็จเราก็ปัดขึ้น ปัดขึ้นมาจนถึงหัวข้อบัญชีของคุณได้รับการปกป้องแล้วนะครับ เราก็แตะเข้าไปปึ๊บ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหน้าการตรวจสอบความปลอดภัยแล้วนะครับ ให้ทำการปัดขึ้น แล้วมาดูหัวข้อรหัสผ่านที่บันทึกไว้นี่ครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่มีการบันทึกรหัสผ่านไว้นะครับ ก็จะไม่มีฟีเจอร์นี้หรือว่าหัวข้อนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการที่จะตรวจสอบรหัสผ่าน หรือว่าจะใช้งานในส่วนของการตรวจสอบรหัสผ่านเนี่ยเราจะต้องทำการบันทึกรหัสผ่านไว้ที่บัญชี Google นั่นเองนะครับ โอเค แตะไปที่รหัสผ่านที่บันทึกไว้ครับปึ๊บ แล้วก็มาแตะแถบสีฟ้าตรงนี้ครับไปที่การตรวจสอบรหัสผ่านปึ๊บ เมื่อมาถึงหน้าการตรวจสอบรหัสผ่านเราก็มาแตะตรงแถบสีฟ้าตรวจสอบรหัสผ่านปึ๊บ เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับทางบัญชี Google จะให้เราทำการใช้การล็อกหน้าจอนะครับเพื่อดำเนินการต่อนะครับหลังจากที่เรา กดแถบสีฟ้าตรงนี้ดำเนินการต่อนะครับทางบัญชี Google จะให้เราทำการใช้รหัสผ่านซึ่งเป็นรหัสผ่านเดียวกับการปลดล็อกหน้าจอของเราในการ ดำเนินการต่อไปนั่นเองโอเคแตะไปที่ดำเนินการต่อครับ ปึ๊บ หลังจากนั้นก็แตะที่ใช้การล็อกหน้าจอนะครับในการปลดล็อกนั่นเองแตะเข้าไปปึ๊บ โอเคหลังจากนั้นเราก็ใส่รหัสนะครับซึ่งเป็นรหัสเดียวกับการปลดล็อกหน้าจอของเรานั่นแหละนะครับผม โอเคหลังจากที่เรา ใส่รหัสผ่านนะครับซึ่งเป็นรหัสเดียวกับการปลดล็อกหน้าจอของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็แตะคำว่าเรียบร้อยครับด้านล่างปึ๊บ โอเคนะครับหลังจากที่เราใส่รหัสผ่านในการปลดล็อกหน้าจอเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะเด้งมาหน้านี้นั่นเองนะครับจะสังเกตเห็นว่าในส่วนของการถูกบุกรุกนะครับตอนเนี้ยของผมเป็นเครื่องหมายถูกสีเขียวแสดงว่าไม่มีเนี่ยฮะไม่มีรหัสผ่านที่ถูกบุกรุก โอเคลองแตะดูเพิ่มเติมที่ลูกศรชี้ลงตรงนี้นะครับปึ๊บ นี่ครับจากข้อมูลของเราไม่พบว่ามีรหัสผ่านที่คุณบันทึกไว้ถูกบุกรุกแต่อย่างใดนะครับ นะครับผมถ้าเกิดว่า รหัสผ่านมีการถูกบุกรุกนะครับ ทาง Google ก็จะแจ้งให้เราทำการเปลี่ยนรหัสผ่านทันทีนะครับ สำหรับการเปลี่ยนรหัสผ่านเดี๋ยวผมจะบอกทีหลังเนาะนะครับโอเคตอนนี้ ในหัวข้อแรกไม่มีรหัสผ่านที่ถูกบุกรุกตอนนี้ผมก็ไม่มีถูกบุกรุกผมก็ ปิดในส่วนหัวข้อนี้นะครับ แตะตรงนี้เลยรูป ลูกศรชี้ด้านบนครับปึ๊บ ถัดมาอันที่2มีรหัสผ่านที่ใช้ซ้ำ5รายการด้วยกันโอเคตอนนี้ของผม นะครับมีการสร้างรหัสผ่านที่ไม่ซ้ำกันก็คือ ตอนนี้มีการซ้ำกัน5รายการด้วยกันแล้วก็แตะไปครับลูกศรชี้ลงเพื่อขยายเพื่อดูรายละเอียดนะครับปึ๊บ ก็จะมีอยู่ด้วยกันเดี๋ยวปัดขึ้นก่อนนะครับ นี่ฮะ1 2 3ปัดขึ้น4 5นะครับก็จะมี5รายการด้วยกันที่ผมมีการใช้รหัสผ่านซ้ำกันนั่นเองนะครับจะเห็นว่า ทางแอป Google จะบอกให้เราทำการเปลี่ยนรหัสผ่านเนี่ยเปลี่ยนรหัสผ่าน นี่ครับเปลี่ยนรหัสผ่าน ซึ่งวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่านเราก็นะครับออกจากหน้าจอนี้เพื่อไปที่แอปต่างๆที่ทาง Google ได้แจ้งไว้ว่าให้เราทำการเปลี่ยนรหัสผ่านซะเพราะว่าคุณกำลังใช้รหัสผ่านซ้ำกันอยู่นะครับเราก็ไป แอปแต่ละแอปหรือว่าเว็บไซต์แต่ละเว็บไซต์เพื่อทำการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่นั่นเองนะครับคุณผู้ชม อาจจะปัดลงนิดนึง นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวปิดหน้าจอสำหรับรหัสผ่านที่ใช้ซ้ำกันเนาะแล้วก็ปิดหน้าจอแตะไปที่ลูกศรชี้ด้านบนปึ๊บ อันดับต่อไปนะฮะ มีบัญชีที่ใช้รหัสผ่านที่ไม่รัดกุมก็คือเราตั้งชื่อรหัสผ่านที่ ง่ายในการคาดเดานั่นเองนะครับเราก็แตะไปที่ลูกศรชี้ลงเพื่อดูรายละเอียดนะครับของ <laughs> ผมมีด้วยกัน4บัญชีนะครับสำหรับชื่อรหัสผ่านที่ไม่รัดกุมหรือว่าคาดเดาได้ง่ายนั่นเองแตะเข้าไปเพื่อขยายดูปุ๊บ ปัดขึ้น นี่ครับก็มีอยู่ด้วยกัน4บัญชีนะครับ1 2 3 4ที่ผมใช้รหัสผ่านที่ ง่ายต่อการคาดเดานั่นเองนะครับ และทางบัญชี Google ก็จะนะอย่างเช่น Instagram เนี้ยนะครับนะ Pixabay อย่างเงี้ย ผมใช้รหัสผ่านที่ง่ายต่อการคาดเดา ทางบัญชี Google นะครับก็จะ ให้เราทำการเปลี่ยนรหัสผ่านนะฮะเปลี่ยนรหัสผ่านเปลี่ยนรหัสผ่านเปลี่ยนรหัสผ่าน สำหรับวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่านก็เหมือนเดิมครับเราก็ไปที่แอปแต่ละแอปหรือว่าเว็บไซต์แต่ละเว็บไซต์เพื่อทำการเปลี่ยนรหัสผ่านที่ยากต่อการคาดเดานั่นเองนะครับซึ่งเป็นรหัสผ่านที่มีความรัดกุมมากกว่านี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ก็จะประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยว ปิดย่อหน้านี้ก่อนนะครับปึ๊บ คุณผู้ชมก็นำวิธีนี้ไปใช้ในการตรวจสอบรหัสผ่านบนมือถือของคุณผู้ชมได้เลยนะครับ และนี่ก็คือวิธีตรวจสอบรหัสผ่านที่ถูกบุกรุก รหัสผ่านที่ใช้ซ้ำกันและรหัสผ่านที่ไม่รัดกุมนั่นเอง ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ